Pink donut. Pink donut.
หิวโดนัทเหรอคะ
Pink.
เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้นะ ไหนเอาช็อกโกแลตหรือสตรอเบอรี่ เอาอันไหนดีนะช็อกโกแลต or สตรอเบอรี่เอาสตรอเบอรี่นะ
Pink. Pink.
เออสตรอเบอรี่
No.
no
Pink.
pink ก็ pink ไงสตรอเบอรี่อะ pink
Pink strawberry.
เดินเตะกระป๋อง เดี๋ยวไปซื้อให้แล้วเอาช็อกโกแลตด้วยไหม no really ช็อกโกแลตไหม
A pink.
เอา pink ก็ pink โอเค เดี๋ยวไปซื้อให้นะคะ
Pink.
รอแป๊บหนึ่งนะคะค่ะขอบคุณนะคะโดนัทมาแล้วนี่มิสเตอร์โดนัทของน้องปุญญ์ เย้โดนัทมาแล้ว กินเปล่า <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับ มากินโดนัทกันโหเดินนำเลย เดี๋ยวแม่เปิดไฟให้
เปิดไฟ
เดี๋ยวแม่เปิดไฟให้
แม่เปิดไฟ คนนม
นี่โดนัทโอ้โหเพียบเลย
เฟน หัว
โอ้เยอะแยะเลยน้องปุญญ์
เยอะ
โอ้เด็กเด็กลากเก้าอี้มาเลยเหรอ ใจเย็นๆวัยรุ่น เดี๋ยวตก
ไม่โดน
ไม่ตกเอาไม่ตกเอาไม่ตกเอายืนดูสิ โห
โดนัทแรกอีก
เอาสีอะไรคะ
โดนัทแรกพ่อ
black หรือ purple แต่ตอนที่สั่งเมื่อกี้ว่าสั่งสตรอเบอรี่ pink ไม่ใช่เหรอ ทำไมซื้อมาแล้วเปลี่ยนเป็น black purple
แม่ยายนง
แหมเรียกยายนงมากิน
แม่ยายนง
เอาสีอะไรสรุปเอาสีอะไร
โดนัทโดนัทโดนัทเย่
เอาสีอะไรสรุปเอาสีอะไร
อาพิง
เอา pink โอเคเอาไป pink อันนี้นะ
นี่
เอานี้นะเอานี้นะ สวัสดีขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับหรือยัง หยุดแล้วก็อีเดินแล้วน้องปุญญ์ขอบคุณครับยัง ยิ้มหวานๆด้วย and say thank you เอาไป ขอบคุณครับ ไปแอบกินที่ไหนอะหันหน้ามาดิ ไหนหันหน้ามาดิ อ่ะกิน กินแต่หน้าอีกแล้วเหรอ กินป๊อกกี้อะไรทางนั้นอะ ฮะลูกกินแต่หน้าอีกแล้วเหรอ มันอร่อยตรงขนมปังอะลูกหัวนั้นอะ อร่อยไหมครับ เมื่อกี้แม่ใส่แมสเลยพูดอู้อี้ไปหน่อย อร่อยไหมคะ โอ้กินได้พูดไม่จาเวลาไม่พูดอะแสดงว่าอร่อยมากอร่อยเนาะ yummy yummy ไหม
ยัง
อร่อย โอ้โหอร่อยไหมคะ ในขอภาษาไทยมั่งอร่อยไหมคะ โอ้โหโดนัทน่าจะหมดแล้วอ่ะ ไหนตัดภาพมาทางนี้สิ อันนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เมื่อกี้ยังนั่งเล่นเกมอยู่เลย อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ ยัมมี่
ยามีแหม เมื่อกี้ภารกิจ ลูกอยากกินโดนัท เรียบร้อยแล้ว bye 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 ครับ เดี๋ยวกินใหม่ เดี๋ยวซื้อให้กินใหม่นะ วันนี้กินแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีครับ <laughs> โค้งแอบกินแอบกิน ตูดหมา